อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Generation Zero นะครับ แล้วก็เราจะข้ามฝั่งมาได้แล้ว ข้ามพรมแดนอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยซากรถหุ่นใหญ่ด้วยอุ๊ยอุ๊ยแต่ว่ามันเป็นป้อมนะ เฮ้ยน่าสนโอ้ยแต่เจอหุ่นสองสามตัวงี้ไม่น่าสนครับ ไม่น่าสนเท่าไหร่แล้ว ตัวเป็นป้อมมัน อยากได้อยากเดิน มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย แต่เราก็มาคนเดียวอะดรีนาลีนก็ไม่มี ก็ก็ <laughs> ก็ไปสิครับรออะไรเฮ้ยแต่ว่าอยากลงไปแวะมากเลยโอ้เอ๋ย ใจเย็นๆครับไอเกมนี้ยิ่งตัวเราเปราะๆอยู่ด้วยนะเป็นคนกระดูกเปราะครับตกจากที่สูงเล็กๆน้อยๆนี่เจ็บ มันจะแอกออกแอกเฮ้ย ตรงนี้ก็มีเว้ยเล็กๆน้อยๆก็เอา เหมือนกลุ่มต่อต้าน ที่สู้เสร็จแล้วก็ตาย ตายในหน้าที่ เรา นับถือพวกนายนะ แต่ก็ดีแล้วพวกนายตายเราจะได้ใช้ปืนของนายซะ โอ้ปืนสไนนี้ ผมว่าน่าจะเป็นสไนขอบขอบสีเขียวเหมือนของผมนี่แหละ นะรูท เอามาเช็คก่อนสไนขอบเขียวไม่ใช่นี่ว่าแต่ว่าเป็นสไนคนละประเภทกับที่ว่าเราใช้อยู่นะครับ ไอเนี่ยคือชื่อมันต่างกันนะนั่นแหละอันนี้มันน่าจะเป็นสไนไม้ ไอนี่แรงกว่านิดเดียวครับนิดเดียว เนี่ย ขึ้นมากระจึงหนึ่ง แต่ขอบเทาครับ ไม่ทิ้งไปเลยเฮ้ย อี เอ็ม พี โอ้ไอ้นี่แหละช่วยชีวิตเราได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมันช่วยเราได้เยอะมากไอ อี เอ็ม พี เนี่ย เอาไปปาได้ ปาล่อมันไม่ใช่ปาล่อดิปาแล้วมันจะติดสตัน นะฮะอาจจะสักสิบวิ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะอาจจะ เจ็ดแปด วินี่แหละ ตรงนี้อยากไปค้นนะแต่ว่าหุ่นใหญ่อะปืนกลเรามีอยู่ก็จริงแต่ว่า มันกระสุนน้อยแล้วครับเมื่อคือเมื่อ part ที่แล้วนี่เอาไปผลาญซะเยอะ เกลี้ยงแล้ว ตอนนี้ขอหาบังเกอร์ก่อนนะ <laughs> มันไม่ไหวครับ กดดันเหลือเกิน กลัวว่าฉันตาย รับรองไปเกิดไกลแน่ขนาดวิ่งมันก็ตีนแทบแตกอยู่แล้วครับ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นบ้านเรือนนะครับซึ่งเป็น safe zone หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับต้องเข้าไปเช็ค ถ้าเกิดใช่ก็ได้เราถ้าเกิดไม่ใช่ก็ หาต่อไป ใช่ไหม ใช่ safe zone ไหม ไม่ไม่น่าจะใช่แฮะโอเค เดี๋ยวเช็คก่อนละกันครับอันนี้เราเข้ามาในเขตใหม่แล้วนะเป็นเขตที่ มีความเป็นไปได้ทั่วจะเป็นขอบเขียวเนี่ยถ้าเกิดเราเจอนะเจอซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมเดานะจากความรู้เก่าครับถึงมันจะใช้ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ ความรู้จักเป็ดเก่าๆเฮ้ยกลองปืนไอ้นี่แหละ โอ้โหลูกซองขึ้นสนิม ถ้าเกิดไอ้กล้องมาเปิดนี่แม่งเจอขอบทองแน่ๆเลย นี่แหละครับดวงของกรูมันเป็นอย่างนี้แหละ ดวงซวยซะไม่มีอ่ะ อืม โอ้ กล่องอีกแล้วเราจะค่อยเปิดก่อนดีไหมหรือว่าให้กล้องเข้ามาในเกมก่อนดี เปิดเลยแล้วกันไม่รอมันละอ๋อ กรอกขอบเท่าโอ้ขึ้นสนิมทั้งนั้นเลยสังกะบอก ยอดเยี่ยมกระเทียมดองหัวรีบไปเลยอ่ะ เฮ้ย ตกใจ ทำเสียงสลอนเลยเสียงแป๊บหนึ่งนะยังมีอีกห้องหนึ่ง โอ้ เงียบเงียบคนดวงซวยคือปีใหม่มาตั้งห้าเดือนแล้วกูยังไม่เจออะไรดีๆเลยเนี่ย กูตายในเกมบ่อยไอ้กล้องเจอของดีกูเจอของกากในป่ากูก็เป็นไกด์พาหลงอีก ซวยไปหมดเลยครับอืมอะไรอะแว่น เฮ้ยโคตรเท่ไหนลองใส่แว่นดูหน่อยสิ ผมว่ามันเท่ดีอะเนี่ย แก๊สแก๊สไม่เอาครับแก๊สไม่เอา นี่มันจอห์นเลนนอนเลยเนี่ย เย็ดแก้โคตรเท่ครับ ใส่แว่นนี้ดีกว่าเนาะ เอ่อแว่นตาดำดีกว่า เผื่อหุ่นยนต์จะเห็นใจครับทำตัวเป็นคนตาบอดอะแล้วก็ หุ่นยนต์อาจจะเห็นใจผมก็ได้ครับ โอเคคนในเมืองต่อเลยละกัน เมืองนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะหุ่นยนต์น่าจะมีไม่เยอะหรือว่าถ้าเกิดมีนี่ก็อาจจะเล็กๆน้อยๆ นะครับแต่ว่าที่นี่คือให้คนเยอะมากนี่ไง อ่ารูทฟลิปโอเคมีอีกแหละในบ้าน แล้วก็ในบ้านแบบนี้นะครับ อืมผมไม่พูดดีกว่าเพราะพูดนี่มันจะตรงกันข้ามกับกับที่ผมพูดไว้ตลอด เช่นว่าถ้าเกิดเจอของดีก็เจอของกากเพราะงั้นเราจะไม่พูดดีกว่านะครับ เอาไว้ให้เป็นเรื่องของดวง อยากให้อะไรกูให้มาให้มันเลย ให้มันเลย <laughs> ให้เป็นหน้าที่ดวงนี่ไง เห็นไหมเราไม่พูด เราไม่พูดขอบเขียวมาอย่างนี้สิชอบถอดนะถอดถอด ปลดเปลือง ไปใส่แทนไอ้นี่ปุ๊บ แล้วก็ มาแต่งหน่อยครับแต่งให้หล่อๆไปเลย ใช่ถอดมาเลยจากปืนก๊อกเก่า แล้วก็เอ่อไอ้นี่ น่าจะโอเคครบแล้วเนาะส่วนปืนพกเนี่ยทิ้งไปเลยก่อนทิ้งถอดกระสุนออกมาก่อน เอาคืนมา แล้วก็ไปเลยน้อง เอ๊ะถอดอย่างเนี้ย ต้อง empty slot เออนี่ต้องให้ว่างก่อนแล้วก็ drop ไปเลยนี่แหละ เรียบร้อยคราวนี้ก็จะได้ปืนพกที่ไม่ขึ้นสนิมแล้วนะแต่อาจจะมีลายถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ก็ขอบเขียวไว้ครับ เอาละ เราจะไม่พูดอีกแล้วนะครับ เป็นไงขอบฟ้า <laughs> ระดับสามดาวอะ สองกระบอกเลยด้วย ไอ้กล้องเอ้ยมึงจะต้องร้อนรนใจแน่ ผมจะไปอวดมันอะผมจะเอาปืนลูกซองเนี่ยอัดหน้ามันเลยแล้วบอกเอามาอวดกูเลยกูมีขอบฟ้า อยากได้ไหมล่ะอ้อนวอนกูสิเดี๋ยวกูจะให้สักกระบอกหนึ่ง ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้วผมไม่ให้มันหรอก เอาละมาเปลี่ยนปืนก่อนเอาปืนนี้ไปใส่เอ่อแทนอันนี้นะครับสไน เอ๊ะ ผมใส่แทนหรือเปล่า อันนี้เป็นลูกซองนะครับเป็นลูกซอง ส่วนลูกซองปั๊มเนี่ยเราจะไอ้นี่ก่อนถอดกระสุนออกมาก่อน อ่าเสร็จแล้วก็ ไปเลย ไปเถอะไป แล้วก็เอาปืนสไนนี้มาแทนสไนนี่ แอตลอตนะครับ แฮสล็อตเล็กหนึ่งอ่า ส่วนไอ้ปืน ลูกซองเนี่ยนะครับอันไหนนะอันนี้แอสล็อต ช่องสองอ่าเสร็จแล้วก็เอามาแต่งหล่อๆหน่อย ใส่กระสุนสีเหลืองเลยแล้วกันอ่าใช้สีเหลืองก่อนแล้วกัน แล้วก็แต่งไม่ได้แล้วนะครับ โอเคงั้นแต่งปืนสไนต่อ มา ใส่ที่เก็บเสียงไหมบอกเลยว่า ใส่ก็ดีนะครับเราจะเป็นสาย stealth ครับ เอ้ยตัวใส่ vision ไม่ได้ เอ้าซะงั้น ส่วนกล้องก็ต้องคูณได้ไกลที่สุดแต่ว่าเราใช้ไปสองกระบอกแล้วใช้หกคูณสิบสองแล้วกัน ใช้แทนอ่าดึงกล้องของ Barrett มานะครับ แล้วก็เอ่อ snipe ขอบเขียวไอ้นี่เราต้องถอดออกก่อนแน่ๆเลยหรือเปล่าไม่รู้นะถอดถอด ถอดมาถอดมา ถอดปุ๊บโอเคขอบเขียวเราจะเก็บเอาไว้นะครับเราจะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไอ้นี่เอามาใส่ได้ไหม vision อ่าใส่ได้ magazine ใส่เพิ่มไม่ได้ โอเค ได้ครับ คราวนี้ก็นี่ snipe แบบ ขอบฟ้ายิง โอเคเสร็จ อ่าเป็นไงครับ <laughs> แค่เวลากูจะเจอแล้วเนี่ยกูต้องห้ามพูดห้ามพูดเลยว่าเฮ้ยอยากได้ขอบทองอยากได้ขอบม่วงอย่าอย่าพูดเลย อุบอิบอุบอิบไว้ อย่าพูดเด็ดขาดครับพูดไปเนี่ยมันจะได้ตรงกันข้ามเพราะว่า <laughs> เรามันคนดวงซวย โอเค มาในบ้านนี้คนไม่ได้น่าจะหมดแล้วแหละ แถวๆนี้ แหมพอเจอขอบฟ้านี่มันหมดแล้วแหละ <laughs> ง่ายๆคือกูขี้เกียจค้นแล้วกูเจอของที่กูต้องการแล้วขอบฟ้า ตอนแรกว่าจะเจอสไนขอบเขียวปืนลูกซองขอบเขียวก่อนมันก็ดีแล้วนะอันนี้เจอขอบฟ้าเจอสองกระบอกติดอยู่ในกล่องเดียวกันเลยอ่ะ เป็นไง เฮ้ยแป๊บนึงมีศัตรู มันมีศัตรูครับ แมงกุจี นี่แน่ เละ ยิงปืนลูกซองเลยมัน <laughs> มันบอกมึงโหดร้ายจังเลย ก็ได้เดี๋ยวเป็นปืนพกละกันมันเป็นกระสุนนะครับปืนพกดีกว่า อันนี้รูทอ่ามี flare เปิดห้องนี้โอเคไม่มีอะไร อยากจะเอ่อไม่ไม่ไม่ อยากเจอกล่องจังเลยอ่ะ อยากเจอ <laughs> โอเคไม่เจอช่างมันนะไป หลังนี้ต่อ เอ้ยยังมีอีกเหรอน่าจะเป็นแมงกุจีนี่แหละผมว่าในห้องนี้ นี่แน่ นัดหนึ่งล่วงวิทยุเก็บไว้อันนี้เอาไว้ใช้ล่อได้ ใช้ล่อได้ หืมกล่องแอบโอเค กระสุน คือตอนนี้กระสุนมันเยอะมากเลยนะจนผมแยกไม่ออกกันแหละว่ากระสุนอันนี้เนี่ยมันเป็นกระสุนของอะไรครับเนี่ยดูดิมันมีหลาย <laughs> มันมีหลายประเภทมากเลยอะกล่องแดงบ้างเขียวบ้างเขียวอมส้มเขียวขอบขาวเขียวเชี่ยอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยอะดูดิ กระสุนยังเยอะนะครับแล้วแบบเอาเป็นว่าเราเอาปืนไหนแล้วใส่ปืนไหนได้เนี่ยอันนั้นก็เอาเป็นกระสุนอันนั้นละกันเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย มันใส่ได้แค่ จุดสองเจ็ดศูนย์นะครับ soft point ammo ซึ่งก็เป็นกระสุนสไนน่าจะเป็นกล่องฟ้านะครับ กล่องฟ้าไหมไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะกล่องฟ้ามั้งส่วนอันนี้เป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับของปืนพกเก้ามม อันนี้ก็ปืนพกธรรมดานี่แหละโอเคไป บ้านหลังนี้มันไม่มีอะไรครับ มีแต่กระสุน คนในนี้ต่อบ้านเล็กบ้านนี้แหละนี่ไง เยี่ยมขอบเขียวก็ยังดี ไม่พูดนี่จะเป็นขอบเขียวครับขอบเขียวคือขั้นต่ำ พูดทีไรนี่จะเป็นขอบเทาไปเลย เอาละ เฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่า คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยมาแวะเวียนเมื่อนานมาแล้วมันเรื่องเมื่อนานมาแล้วถังระเบิดนี่ไงอย่างเยอะโอ้ยอร่อยครับ ไว้ฆ่าพวกหุ่นยนต์ตัวใหญ่อะรอคือเราต้องวางถังไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า ถังครับแล้วก็ยิงนะครับ แบบว่าต้องวางถังไว้ใกล้ๆกันนะแล้วก็ค่อยยิงครับแล้วก็มันถึงจะเป็นการฆ่าหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ยได้ง่ายๆหรือว่าเอาสักสามถังก่อนก็พอ ก็น่าจะตายแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันต้องพิสูจน์ แต่ว่าตอนนี้ค่อยก่อน พี่มาหา safe zone ก่อน เปิดอู้ ของให้ดูอย่างเยอะเลย ไอ้กล้องจะตามทันไหมนี่ ถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวแบ่งครับแบ่งเราคนเอื้อเฟื้ออยู่แล้ว แบ่งกระสุนให้สักสิบนัดอะไรอย่างงี้ อู้เยอะเยอะเยอะ โอ้ผ้าเป็นเด็ดแผ่นใหญ่ เฮ้ยที่เก็บเสียงอู้ขอบฟ้าอู้ <laughs> อู้ก็แบบว่าไม่ค่อยดีใจหรอกนะเจอขอบฟ้าแล้วอ่ะ ฉันเจอปืนแล้วอ่ะ อันนี้ก็แค่ ที่เก็บเสียงขอบฟ้า <laughs> แล้วไงอ่ะ ใส่สิ <laughs> อุ๊ยน้ำหนักล้นอ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเราวิ่งไม่ได้น้ำหนักมันล้นนี่เองเจ็ดสิบสองกิโลแล้วเนี่ย เอาเป็นเราต้องทิ้งไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยปืนพกที่เก็บมาเมื่อกี้เก็บมาไหมไม่เนาะ ถ้าไม่เก็บก็ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยสไนขอบเขียวแล้วกัน ทิ้งไปเลยครับหนักตั้งสองกิโล แล้วก็ปืนพกเก็บมาตั้งสามกระบอก ไอ้นี่แป๊บนึงมันยังมันยังใส่ลูกอยู่ทิ้งก่อน เอ้ยต้องเอาลูกออกก่อนแล้วก็ทิ้ง นี่แน่ ไอ้นี่ก็ด้วย เอาลูกออกก่อน แล้วก็ไป นี่แน่ เป็นหกสิบหกก็ยังหนักอยู่ เฮ้ยปืนพกนี้ ทิ้งดีไหมเนี่ยไม่ดีกว่าเก็บไว้ หาอะไรทิ้งก่อน เออกูเก็บถังมาไงถังระเบิด เก็บมาตั้งเยอะหนักกี่กิโลเนี่ยหนักสิบเอ็ดกิโลนะครับ เอาเป็นว่าทิ้งไปสักห้าสักหกแล้วกัน นี่เอามาแค่ห้าพอเป็นหกสิบกิโลโอเคประมาณนี้ก่อนก็พอครับถังเยอะเกินนะครับเอาละไป ไปดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เสียงตัวใหญ่ น่ากลัวจังเลยอ่ะ ใช่สิกูควรกลัวเพราะตอนนี้ยังไม่มี safe zone เลย <laughs> ยังไม่มี safe zone ให้อยู่เลยแย่ ถ้าตายนี่ก็นู่นเลยครับไปเกิดเป็นดาวลูกไก่แล้วถ้ามันเจอตัวเรา อีกครั้งนึงเนี่ยเราหนีรอดยากมากนะครับเพราะมันจะยิงขีปนาวุธมา ยิงใส่เราเลยครับ อุ้มแถมยิงเป็นแถบด้วยนะมันไม่ใช่ยิงแค่ลูกหรือสองลูกครับยิงประมาณ เจ็ดแปด ลูกอ่ะ กูจะรอดได้ยังไงครับนั่นไม่รู้ครับเพราะงั้นพยายามอย่าให้หุ่นตัวใหญ่เนี่ยมันเจอเรานะถ้าเกิดเราไม่เก่าพอนะหรือว่ายังยังไม่มีแผนที่จะฆ่ามันเนี่ยครับ เพราะงั้นอย่าให้มันเจอเด็ดขาดไอเนี่ยตัวอันตรายสุดๆไอหุ่นตัวใหญ่เนี่ย หนีรอดยากมาก โอ้ โอ้ก็ โอ้ลูกซองปั๊มอีกแล้วอ่ะ พกขอบเขียวด้วย อืม ตอนนี้ตายด้านไปแล้วแหละนะครับเจอก็แบบ <laughs> แล้วไง ก็ ก็ดีก็ดีเหมือนกัน เอาเป็นว่าทิ้งก่อนนะครับอะไรหนักๆตอนนี้ ต้องทิ้งถังอ่ะ ทิ้งสักสองถังครับแล้วก็เก็บไว้สักสอง ส่วนปืนเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ให้ให้เพื่อนมันละกันนะเพราะงั้นเราต้องเก็บไว้ครับเอ้ย เสียงมันตุ้งตั้งตุ้งตั้ง โอเค ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะไปครับคราวนี้ผมจะไม่แวะแล้วนะครับเพราะว่าของมันล้นแล้วเราต้องหา safe zone เพื่อเอาปืนไปเก็บก่อนนะครับ เอาปืนไปเก็บเอาของไปเก็บอะนะเพราะตอนนี้มันหนักมาก ปัญหาคือไม่รู้ safe zone อยู่ไหนอะดิ อืม ชิบหายแล้ว ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ mark ไว้ก่อน ลองวิ่งไปดู ใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ ก็ชิบหายวิ่งไปกลางดงหญ้าเลย กลางที่โล่งด้วยนะ อุ๊ย เค อุ๊ยอุ๊ยหุ่นตัวเขียวด้วย แล้ววิ่งมาทางนี้หรือเปล่าวะว้ายว้าย กูหลบในบ้านเลย หลบในบ้านก่อน ชิบหายแล้ว โอ้ย นั่นไงมันยิงอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ ตัวหรือโหด ตัวหรือโหด โหดแล้วพี่น้อง โอ้ย ยิงอะไร ไหนวะอย่างนี้ต้องขึ้นบนหลังคา สายย่องเงียบเฮ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูมันยิงอะไรมาดูดิ เสียงยังโหดเลยครับ โอ้ย อุ้ยอุ้ยลมควันกูด้วย จะตายแล้วจะตายแล้ว ชิบหายแล้วแก๊ส โอ้ย ชี้ เนี่ยเจออีตัวแบบเนี้ย กูจะเหลือเหรอ แมงกุจีอย่าเผือก ไหนวะ กูใส่หน้ากากแล้ว กันแก๊สที่มึงปล่อยมาได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่กันกระสุนไม่ได้แล้วดูดิมันยิงเราโคตรเปราะเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเหมือนจะปล่อยแล้ว มันปล่อยแมงกุจีมานี่ว่า ไหนวะ ไปไหนแล้ว หืมโดนก็มาอีก โอ้เยี่ยมไปเลย สุดยอดไปเลยนะฮะ นี่แน่แมงกุจี โอ้กูไหลกูไหล เอ้ยขึ้นบนหลังคา นี่แน่ โอ้ยยิงรั้วได้ยิงรั้วได้ โคตรเท่ อุ้ยแต่ว่าแก๊สหน้ากากกันแก๊สกูก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ไม่ อย่าอย่าฆ่ากู กูจะตายแล้ววิ่งก่อนอย่าเข้าใกล้รถด้วยรถนี่แหละกูตายกับรถมาเยอะ มีประสบการณ์ กระสุนสไนแป๊บนึง มีอยู่สี่นัด เออนั่นไง โอ้ย ห้ามเข้าใกล้รถ โอ้ย เจี๊ยเอ้ย มันยิงมันแล้วโดบก่อน พาเป็นเดช เอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะ ปล่อยกูไปเถอะ โอ้ยติดติดอะไรวะเนี่ย ติดซอกหิน มันมาแล้วอุ้ยโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย มา สักตั้งก็ได้ เอ้ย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 หลบหลบหลบ อุ้ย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 ดูหลังด้วยเดี๋ยวมันอาจจะเข้าหลัง เอ้ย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 โอ้ยโอ้ยช็อตช็อตช็อตเอาไม่ใช่ช็อตมันยิงแก๊ส ไอ้แน่ ปืนพกยิงสะเทือนไหมนั่น มีสองตัวด้วยนะแล้วกูติดอะไรเนี่ย เฮ้ยระเบิด เฮ้ย เฮ้ย ก็มาดิ เฮ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงเงียบแล้ว เอ้เพื่อนมึงตายมึงก็เลยหนีสิ ดีแล้วหนีไปเลยเพราะกูอ้วกไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้ หน้ากากกันแก๊สก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเลยครับ เฮ้ยกระสุนไอ้นี่กระสุนสีดำครับเออน่าจะเป็นกระสุนไอ้นั่นครับ Barrett Barrett ละมั้งนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมาใส่ดูก่อนเจอกระสุนเยอะอยู่นะครับ ถ้าเจอมึงอีกกูจะใช้ปืนนี้ยิงใส่มึงแล้วส่วนไอ้เนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่นัดเองครับไอ้ปืน snipe เนี่ยลูกกระสุนผมมีอยู่แค่ไม่กี่นัดเองอะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูนะมีสองนัดโอ้โหอนาถ กูทิ้ง snipe ขอบเขียวไปแล้วอะ แต่ไม่เป็นไร ใช้ปืนนี้แหละ snipe เราเปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่ก่อนละกัน นี่แน่ แล้วก็ดูกระสุนสิ นี่ไงยี่แปดนัดเอ้ยเยอะ เยอะอยู่ คราวนี้เจอมันอีกยิงเปรี้ยงเปรี้ยงรัวๆเลยครับ อ่ะใส่ไอ้นี่ด้วยกล้อง scope คูณสิบสองแย่งมาใส่เลยของปืนอะไรก็ไม่รู้แหละแต่แย่งมาใส่ก่อน ถอดหน้ากากด้วยครับมันมัวดูยาก อะไรวะ ว้าวว้าวว้าวกูไปแล้วมันเห็นกูได้ยังไงเนี่ย เห็นผมได้ยังไงครับพี่ มันมาแล้วนี่แน่ แตกไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังมีแก๊สอีกเหรอ โอ๊ย มันมายังไงวะแล้วมันเห็นผมยังไงวะเนี่ย เสียงเสียงเสียงยุทธการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไปไหนแล้วพี่ พี่ไปไหนแล้ว อ้าวเงียบอโด อะไรกันวะ นี่แน่ เอ้ยเฮ้ย ตายยากจังวะเฮ้ย tier หนึ่ง complete ฉันไม่ยอมนายหรอกออกมาเลย กูจะผ่านทางนี้อเดอเป็นไงครับหุ่นยนต์ยังกลัวผมแม่ ตรงนี้มันมีอะไรให้ loot บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันมียิงไอ้นั่นได้ล่อหุ่นยนต์ได้แต่ว่าบอกเลยว่าล่อไม่เคยจะสำเร็จนะครับ เจ็บตัวซะก่อน โอเคก็โอเคก็สำหรับเกม Generation part นี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ ตัดจบก่อนแล้วกัน